สวดเพียงสามคำเท่านั้น เนรมิตดวงชะตา ฟื้นฟูชีวิต ค้าขายเป็นเลิศ เปรียบดังคาถายอดน้ำนมของพระแม่ธรณี ภาวนาด้วยใจอันใสสะอาด คาถาบทนี้มีชื่อว่า คาถาหงส์แก้วสารพัดนึก ของหลวงปู่หงส์ พรหมปัญโญ ตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าตามนี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Na meti, na meti, na meti. ส่งต่อแชร์ให้กับคนที่คุณรัก เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้